เอามาเองเอามาเอง
เงียบเงียบก่อนเงียบ เงียบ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 
The Bluetooth device is ready to pair.
Hello test
เบามาก
ได้ยินไหมครับ ไม่ชัดใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยิน
ใช้ยังไงอ่ะ
พูดได้เลย
โอ้ ว่าจะไม่ร้องไห้นะเนี่ย เห็นทุกคนร้องก็ร้องตามเหมือนกัน เห็นทุกคนร้องก็ร้องตามเหมือนกัน ก็ วันนี้เนี่ยที่ ได้รางวัลนี้มาเนี่ยก็ เพราะว่าทุกคนเนี่ยพยายาม ทำเพื่อผลิตโชค เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เพราะว่าทุกคนพยายามทำเพื่อผลิตโชค นะครับ วันนี้ก็เห็นแล้วว่าทุกคน รัก เห็นแล้วว่าทุกคนรักเราแค่ไหนนะครับ ก็รักทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับ ก็สัญญาว่า จะเป็น นั่นแหละ จะทำตัว ให้เป็นประโยชน์ อะไรวะ จะไม่ใช่ จะทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของทุกคนนะครับอย่างที่ทุกคน มองเห็นผมว่าผม ทำตัว เป็นประโยชน์ ทำตัวดีของสังคม และของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว เอ้าทำไมไล่อ่ะ ก็ เอ้าทำไมไล่อ่ะ ก็ อย่าสุดท้ายแล้วกันนะครับ รักทุกคนมากมายที่สุดในโลกชีวิตจักรวาลบอโรฟอเต้คลิกดาวสแน็คออทูและ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนเหนื่อยใช่ไหม กลับไปพักผ่อนนะครับแล้วเจอกัน